การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ ซึ่งทุกๆโรงเรียน ได้ดำเนินการนะคะ อาจจะแตกต่างที่ระดับของการดำเนินการก็คือความเข้มข้นนะคะ เป็น step นี่แหละ คล้ายๆกับการเรียนนะคะ ก็เริ่มต้นจากลำดับพื้นฐานนะคะ แล้วก็ดำเนินการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะว่า พวกเราทุกคนนะคะ ได้ทราบข่าวต่างๆนะคะ รวมทั้งอาจจะเห็นเหตุการณ์ใน ขอขอบพระคุณท่านผอ.อย่างสูงค่ะ ค่ะ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้ ให้ความสำคัญ รวมทั้ง ในชุมชนของเรานะคะ บางชุมชนก็พบเจอปัญหาด้านยาเสพติดนะคะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆตามมามากมายนะคะ ซึ่งพวกเราเป็นผู้บริหารแล้วก็คณะครูก็จะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ดังนั้น พวกเรานะคะเห็นความสำคัญตรงนี้จึงได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ดำเนินโครงการที่สำคัญจำเป็น เพื่อที่จะส่งผลให้นักเรียนนะคะมีความปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขโดยดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ ท่าน จะเห็นว่านะคะ เราปราบปรามยังไงมันก็ยังมีปัญหานี้อยู่ นะคะ แสดงว่าเรายัง มีจุดอ่อนอยู่ที่จะต้องร่วมกัน ขจัด นะคะ เพื่อให้มี การดำเนินงานมีผลงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยพวกเรานี่แหละนะคะ ทีมงานที่อยู่ใกล้ชิด ต้นกล้าที่จะเติบโตเป็น บุคคลสำคัญที่จะพัฒนาชาติของเรานะคะ เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการเพาะต้นกล้าในการดูแลลูกๆนักเรียนของเรานะคะ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งมีนโยบายแล้วก็จุดเน้น 10 ข้อนะคะ สังเกตนะคะ ข้อที่ 8 เห็นไหมคะ เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา นะคะ เป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเรานะคะ ห่วงใยในความปลอดภัย และนำไปสู่นโยบายเร่งด่วนนะคะ 2 ด้าน 11 ข้อของรัฐบาล นะคะ เพื่อที่จะ ดูแลป้องกันนะคะ ไปเฟรมต่อไปเลยนะคะ กระทรวงศึกษาธิการ ให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยการรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดดำเนินการใน 5 ด้านนะคะทั้งในเรื่องของการป้องกันการค้นหาคัดกรอง นะคะการบำบัดรักษาเมื่อเจอผู้ป่วยนะคะเมื่อเจอผู้เสพ การเฝ้าระวังป้องกันปัญหารวมทั้งการบริหารจัดการในโรงเรียนของเราในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะอันนี้คือกรอบงานทั้ง 5 ด้านนะคะที่จะได้ขอความร่วมมือนะคะที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินการ เล่มรายงานถ้าคนที่เคยทำมาแล้วก็จะทำในกรอบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะลงในรายละเอียดนะคะด้านการป้องกัน นักเรียนมีความรู้ไหมผู้ปกครองชุมชนมีความรู้ในการป้องกันตระหนักเห็นความสำคัญหรือเปล่าเรามีการดำเนินการประชาสัมพันธ์สร้างภูมิคุ้มกันทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาได้ดีหรือยังนะคะมีเครือข่ายความร่วมมือ หนาแน่นหรือยังนะคะเข้มแข็งหรือยัง จากนั้นก็มา ค้นหาโดยการคัดกรองนะคะเน้นกลุ่มเสี่ยงที่จะไปเสพนะคะแล้วก็กลุ่มที่เสพอยู่แล้วเพื่อที่จะ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบำบัดรักษานะคะ ต่อไป การดำเนินการที่ 3 การบำบัดรักษาอันนี้นะคะก็ต้องดูตามอาการนะคะโดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญ ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งสถานพยาบาลต่างๆรวมทั้งคุณครูนะคะซึ่งเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดก็ต้องคอยกำกับดูแลให้กำลังใจลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนะคะระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็จะเข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะคะการเฝ้าระวังอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งเมื่อภาคเรียนที่แล้วนะคะเราก็ได้มีการประชุมร่วมกันกับทางสภ.เมืองหนองคายนะคะที่จะดำเนินการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงรอบๆบริเวณโรงเรียนนะคะ ให้มีความใกล้ชิดติดตามเครือข่ายนะคะเพื่อให้ เป็นการป้องกันปัญหาความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะปัจจุบันนี้ข่าวที่เป็นปัญหาเกิดจากยาเสพติดมันโหดร้ายต่อจิตใจมากเลยนะคะลูกฆ่าแม่ฆ่าพ่ออย่างเงี้ยแม่วิ่งหนีไปซ่อน ตามป่าตามอะไรลูกก็ยังตามอยู่ มันควบคุมไม่ได้เพราะว่ายามันไปกดประสาทมันไปสั่งการนะคะถ้าเสพไปแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ระบบประสาทเสียไปหมดมันก็ทำให้จากคนก็กลายเป็นผีไปแล้วนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของพวกเรานะคะที่มาร่วมกันบริหารจัดการให้ปัญหานี้หมดไปนะคะเฟรมต่อไปค่ะ แล้วอะไรล่ะที่เราจะต้องมาช่วยกันดูนะคะ มันเป็นปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบจากแหล่งอบายมุขมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะบูรณาการสัมพันธ์กันอยู่ทั้งในระดับบุคคลนะคะระดับครอบครัว ระดับสถานศึกษาแล้วก็ชุมชน ซึ่งพวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ คนที่เราต้อง take care ดูแลห่วงใยนะคะในเรื่องนี้ สำคัญเลยก็คือเด็กเยาวชนที่ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง ที่จะเกิดปัญหายาเสพติดนะคะ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยขาดความอบอุ่น ผู้ปกครองแยกทางกันเกิดการหย่าร้าง นะคะ บางทีเด็กไม่มีผู้ปกครองดูแลนะคะ เมื่อวันก่อนนี้ นักจิตวิทยาแล้วก็เจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ทางโพตากนะคะ เด็กๆก็มีความเสี่ยงบ้านไม่ถูกสุขาลักษณะนะคะ อยู่กับ พ่อเลี้ยง นะคะ ก็ เสี่ยงอันตรายหลายอย่างนะคะ โรงเรียนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปให้ความช่วยเหลือนะคะ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กมาอยู่กับเรา8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ เราก็ บางทีอาจจะยังดูแลเด็กไม่ทั่วถึงนะคะ เด็กๆขาดความอบอุ่นจากที่บ้าน พอมาถึงโรงเรียน ก็สอนอย่างเดียว ไม่ได้สนใจห่วงใยในสภาพจิตใจของเด็กๆนะคะ หรือว่า ด้านอื่นๆนะคะทำให้เขา ยังขาดความอบอุ่นอยู่ ก็ต้องหันไปพึ่งยาเสพติดหรือรวมกระทั่งการคบเพื่อนคบคนในชุมชนที่มีภาวะเสี่ยงนะคะ แล้วคุณครูไม่เห็นไม่รู้นะคะ เลยไม่ได้ป้องกันแก้ไขปัญหาอันนี้นะคะ ก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่ รุนแรงมากขึ้นได้นะคะ รวมทั้งในชุมชนนั้น อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ มีความอ่อนแอทางภาวะเศรษฐกิจ หรือผู้ปกครองนะคะ ไม่ได้อยู่ดูแลใกล้ชิด อยู่กับคุณตาคุณยายนะคะ ที่ไม่มีเวลาดูแลบุตรหลานหรือไม่เข้าใจวัยรุ่นเนาะพูดกันคนละภาษาอย่างเงี้ยทำให้เกิดปัญหานะคะ มีความอ่อนแอต้องการการช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ ต้องคำนึงถึงแล้วก็มา ร่วมกันนะคะ ป้องกันแก้ไขค่ะ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ย มีทั้ง ความดีความเก่งเพื่อที่จะมีความสุขแล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นคนดีของสังคมนะคะ แต่ว่าปัจจัยอื่นๆที่จะมาทำให้เด็กๆของเราเนี่ยจากผ้าขาวเป็นผ้าสีอื่นๆนะคะที่ไม่พึงประสงค์ก็มีเยอะนะคะ ทั้งในเรื่องของโทรศัพท์นะคะ เด็กใช้โทรศัพท์ไปดูสื่อต่างๆ ไปค้นหาไปสั่งซื้อ นะคะ อย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็สั่งซื้อได้ง่ายดายเหลือเกิน นะคะ เราต้องควบคุมนะคะ บางโรงเรียนเนี่ยมีการดำเนินการได้ดีนะคะ ไม่ให้นักเรียนนำโทรศัพท์มา หรือนำมาแล้วก็ทำที่จัดเก็บนะคะ แขวนไว้ก่อน ให้ใช้ เฉพาะช่วงที่มีการสืบค้นนะคะ แล้วก็สอนวิธีการใช้โทรศัพท์ให้ มีประสิทธิภาพมีประโยชน์กับนักเรียน ป้องกันอันตรายกับนักเรียนนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินเด็กฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ โดนโกงไปสั่งซื้อของออนไลน์ เสร็จแล้วไม่ได้ของนะคะ เครียดมาก ซื้อโทรศัพท์ ซื้อเกม ซื้ออะไรต่างๆ อย่างเงี้ย เด็กเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งนะคะ คือเราอาจจะมองว่า อุ้ยปัญหาเล็กน้อย แต่สำหรับเด็กมันยิ่งใหญ่มาก เพราะเขาไม่เคยเจอ เขาไม่รู้ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะดำเนินโครงการนี้ให้สำเร็จนะคะ สถานศึกษาสีขาว ไม่ใช่ว่ากลับไปโรงเรียนผอ.ขาเรามาทาสีใหม่ค่ะ <laughs> เปลี่ยนอาคารทุกอาคารเป็นสีขาวไม่ใช่นะคะ แต่คำว่าสีขาวหมายถึงปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขนะคะ อันนี้คือ เรื่องของโครงการของเรานะคะที่ถูกต้องเพื่อที่จะ ให้นักเรียนนะคะ เรียนดีมีความสุขจับมือไว้แล้วก็ไปด้วยกันนะคะ เป้าหมายคือ สถานศึกษาในสังกัดสพป.หนองคายเขต1ทั้ง 152 โรงเรียนนะคะ ปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ ปลอดยาเสพติด ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ปลอดสื่อลามกอนาจารปลอดการพนัน แล้วก็ปลอดการทะเลาะวิวาท นี่คือเป้าหมายของการดำเนินโครงการนี้นะคะ เห็นเป้าหมายแล้วตอนนี้บางคน สมองเริ่มประมวลผลแล้วค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้าง โรงเรียนเรามีปัญหาในจุดนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะได้มารับความรู้ในการดำเนินงานโครงการนี้ การอบรมนะคะจะเป็นเชิงปฏิบัติการหมายความว่าเป็นการอบรมแบบ Active นะคะนั่นก็คือคณะวิทยากรของเรานะคะเป็น ผู้มีความรู้ความชำนาญแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่แล้วนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคุณครูในสังกัดของเรา แล้วก็เป็นเครือข่ายของพวกเรานะคะที่เข้มแข็งของพวกเราดังนั้นถ้าหากว่าเรานะคะรับ ข้อมูลตรงไหนแล้วไม่เข้าใจนะคะ เราสามารถที่จะสอบถามสื่อสารให้ชัดเจนให้หายสงสัยนะคะวันนี้ จาก เราอาจจะเป็นคนใหม่หรือเป็นบุคลากรเดิมที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะต้องกระจ่างกลับไป นะคะ หรือถ้าไม่กระจ่างเราต้องมีเพื่อน นะคะบัดดี้ที่จะดำเนินการ ใครจะทำระดับเพชรเหมือนโรงเรียนเรานะนะคะใครจะทำระดับทองระดับเงินอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง ไปด้วยกันนะคะจะได้ PLC ขับเคลื่อนไปด้วยกันให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ความสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ท่านผู้นำนะคะก็คือท่านผู้บริหารโรงเรียนรวมทั้งคุณครูนะคะทุกๆคนนี่แหละค่ะคือกำลังสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจนะคะพวกเราทุกคนทำได้นะคะทำดีทำได้ทำทันทีนะคะก็ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับท่านผอ.ปิยพรสิงห์สุวรรณนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านรอง ค่ะเรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ ท่านคุณครูที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อนำสู่โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1ของเราทุกท่านนะคะทั้งออนไซต์และออนไลน์ทุกท่านนะคะ จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะตามที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่านโยบายของเราของท่านรัฐมนตรีและก็ของท่านเลขาธิการนะคะ ของสพฐเรานะคะได้มีนโยบายในการป้องกันโครงการ ยาเสพติดในสถานศึกษานะคะโครงการสถานศึกษาสีขาวตามที่เราได้ดำเนินการได้รับทราบทางนโยบายที่ท่านรองได้นำเรียนไปแล้วนะคะทาง โครงการสถานศึกษาสีขาวนะคะแล้วก็จะมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานนะคะต้องมีกลยุทธ์4ต้อง2ไม่นะคะคือในการดำเนินงานนะคะคือต้องนี้ต้องมียุทธศาสตร์นะคะมียุทธศาสตร์มีประกาศนโยบายในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษานะคะมีแผนและมีแผนงานโครงการที่ชัดเจนนะคะในการดำเนินการของห้องเรียนสีขาวแล้วก็สถานศึกษาสีขาวนะคะต้องมีระบบข้อมูลซึ่งข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะในการดำเนินงานนะคะในเรื่องของ นักเรียนเราหรือบุคลากรเราไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะคะในการดำเนินงานเราต้องมีข้อมูลในการดำเนินงานซึ่งข้อมูลนี้เราก็จะมีเครือข่ายในการ ดำเนินงานในเรื่องของยาเสพติดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะในเรื่องของ บางทีผู้ปกครองไม่ยอมรับว่า บุตรหลานของตัวเองนะคะ ไม่ยอมรับว่าได้เสพยาเสพติดซึ่งบางทีผู้ปกครอง ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยคือตัวผู้ปกครองเองนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในครอบครัวนะคะที่ จะต้องช่วยกันดำเนินการในการป้องกันให้นักเรียนเราห่างไกลจากยาเสพติดนะคะแล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์อีกสองไม่นะคะคือไม่ปกปิดข้อมูลคือต้องยอมรับในส่วนของ ลูกๆนักเรียนของเรานะคะว่านักเรียนของเราไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งทาง ตัวนี้คือนะคะในส่วนของข้อมูลนะคะไม่ปกปิดบางทีสำนักงานเขตยังไม่ทราบเลยนะคะทางบางทีสำนักงานเขตได้รับการประสานงานจาก ทางตำรวจนะคะในการว่า นักเรียนของในสังกัดเรา นะคะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็บางทีโดนจับกุมในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งเสพแล้วก็ค้าด้วยนะคะแล้วก็อีกไม่หนึ่งคือไม่ไล่ออกนะคะ นักเรียนเราถ้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วจะไม่ไล่ออกจากสถานศึกษานะคะเราจะมีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือให้นักเรียนของเราได้จบการศึกษานะคะและ จะต้องไม่ไล่ออกนะคะเป็นนโยบายเลยว่าไม่ไล่นะคะจะต้องมีการช่วยเหลือยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวในส่วนของสำนักงานอื่นที่หน่วยงานอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับ สถานศึกษาเราในการดำเนินการของนักเรียน เราลูกๆนักเรียนเราที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะในการดำเนินจากนโยบายและก็กลยุทธ์สีต้องสองไม่แล้วนะคะเราในการดำเนินการของสถานศึกษาสีขาวนะคะเราจะมีเริ่มต้นจากห้องเรียนสีขาวนะคะห้องเรียนสีขาวนะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการกิจการในห้องเรียนนะคะคือให้ลูกๆนักเรียนของเรานะคะแบ่ง แกนนำเป็น4ฝ่ายนะคะบางโรงเรียนบางห้องก็จะ บางทีมันก็จะอาจจะซ้ำซ้อนกันด้วยนะคะบางห้องก็จะมีไม่เพียงพอในการดำเนินงานทั้ง4ฝ่ายแต่ก็ต้อง สมมติว่ามี 4-5 คนอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนนะคะฝ่ายกิจกรรมนะคะซึ่งทาง รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางผู้ดำเนินรายการท่านผู้อำนวยการภกาพันธ์นะคะจะมานำเรียนสำหรับรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าฝ่ายการเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะฝ่ายการงานมีหน้าที่อะไรนะคะแต่ละฝ่ายมีหน้าที่อะไรในเรื่องของรายละเอียดที่จะลงรายละเอียดเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมา ได้ ลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ในการดำเนินการห้องเรียนสีขาวแล้วนะคะห้องเรียนสีขาวก็จะไปสู่ของการดำเนินงานของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะซึ่ง ในสถานศึกษาเราจะต้องทำดำเนินการในเรื่องของยุทธศาสตร์5มาตรการนะคะตามที่ท่านรองได้ดำเนินการนำเรียนไปแล้วนะคะด้านมาตรการในการป้องกันนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างมาตรการในการด้านการค้นหานะคะมาตรการด้านการรักษาและมาตรการการเฝ้าระวังแล้วก็มาตรการด้านการบริหารจัดการซึ่งทางโรงเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในทุก ทุกด้านนะคะ สำหรับรายละเอียดในการดำเนินการด้าน มาตรการในการป้องกันนะคะคือมาตรการในการป้องกัน นะคะคือจะมีการจัดกิจกรรมอย่างน้อยๆเราจะต้องมีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวก่อนนะคะในการดำเนินงานนะคะแล้วก็การจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนของเรานะคะแล้วก็กิจกรรม พัฒนาผู้เรียนนะคะเช่นการเล่นดนตรีกีฬาศิลปะแล้วก็ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นลูกเสือเนตรนารีต่างๆนะคะเราก็มีการ บูรณาการนะคะแล้วก็สอดแทรกในเรื่องของยาเสพติดไปด้วยในกลุ่มสาระต่างๆที่เราได้ดำเนินการสอนนะคะ ต่อไปนะคะ มาตรการด้านการ ค้นหานะคะ มาตรการด้านการค้นหานะคะคือทางสถานศึกษาจะต้องมีการจัดทำข้อมูลเป็นรายบุคคลนะคะรายบุคคลของนักเรียนเราก็จะ สอดคล้องกับการดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะในเรื่องของข้อมูลนักเรียนบางที ในเรื่องของข้อมูลนักเรียนรายบุคคลเราก็จะต้องมีในเรื่องของว่านักเรียนคนนี้มี เรื่องอะไรบ้างมีผลการเรียนยังไงมีชีวิตครอบครัวยังไงนะคะเขาต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนอะไรบ้างนะคะในเรื่องของข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะที่จะดำเนินการนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมีการคัดกรอง นะคะแยกจำแนกกลุ่มนักเรียนนะคะว่าเราเป็นกลุ่มไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่มที่ให้คำเสนอแนะได้แล้วก็กลุ่มไหนที่จะต้องไปดำเนินการรักษาหรือว่าส่งต่อให้บุคคลภายนอกนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็สำรวจสภาพ ถ้าเกิดว่านักเรียนเราไปเกี่ยวข้องแล้วนะคะต้องมีการสำรวจมีการรายงานนะคะสภาพการใช้สารเสพติดของนักเรียนของเรานะคะว่า เขาใช้สารเสพติดชนิดไหนนะคะแล้วก็จะร่วมด้วยช่วยกันป้องกันแล้วก็ รักษายังไงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการรายงานเด็กเรา บางทีเด็กเราเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วนะคะเราก็จะต้องรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดนะคะในระบบคาทัศนะคะที่เราจะต้องดำเนินการคือระบบคาทัศนี่คือถ้าเด็ก เราไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วเราถึงรายงานนะคะ ระบบคาทัศแต่ระบบนิสปาเราก็จะเป็นการดำเนินการปกติรายงานทั่วๆไปนะคะ จำนวนนักเรียนนะคะ ต่อไปเป็นมาตรการในด้านการรักษานะคะ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์นะคะเราสำนักงานเพราะว่าตามมาตรการนี้จะต้องจัดตั้งคลินิกว่า มีคนที่รับผิดชอบมีคุณครูที่รับผิดชอบนะคะแล้วก็มีการดำเนินการในการเข้าไปปรึกษา นะคะในการช่วยเหลือปรึกษาในเรื่องของ ในทุกๆเรื่องก็ได้ส่วนมากในตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ยาเสพติดนะคะแต่ว่าถ้า ในยุคเดี๋ยวนี้ก็จะมีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะเราอาจจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในเพราะว่าปกติเนี่ย การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ก็จะเป็นการจดเนาะจดแล้วก็บันทึกว่าสถิติว่ามีใครมา ให้ขอรับการปรึกษาบ้างอย่างนี้นะคะและเดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็เราอาจจะใช้เป็นคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์อย่างนี้นะคะเพราะว่าบางทีนักเรียน ไม่กล้ามาปรึกษาต่อหน้าคุณครูโดยตรงก็อาจจะเป็นออนไลน์ในเรื่องของแต่ละชั้นก็ได้นะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือนะคะถ้านักเรียนเราไปเข้าไปยุ่งในเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วนะคะทั้งกลุ่มเสพกลุ่มติดแล้วเข้าสู่การบำบัดรักษานะคะหรือส่งต่อให้หน่วยงานภายนอกนะคะ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นนะคะศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดของเอกชนนะคะแต่ตัวนี้เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนิดนึงนะคะแล้วก็อย่างถ้าใคร ติดมากๆก็จะเป็น ถ้ำกระบอกนะคะถ้าที่จะบำบัดรักษาเลยอย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะในด้านของการรักษานะและรายละเอียดนี้เราจะไปลงลึกอีกทีในตอนบ่ายนะคะ แล้วต่อไปเป็นมาตรการในการ เฝ้าระวังนะคะ ในการเฝ้าระวังนะคะ คือทางสถานศึกษาจัดทำช่องทางในการร้องเรียนนะคะหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดซึ่งบางทีก็จะเกิดอันตรายในการ ถ้าสมมุติว่า คือคนที่มาแจ้งนะคะก็ กลัวอันตรายในการมาแจ้งว่าตรงนี้ มีการใช้สารเสพติดมีนักเรียน ขายเอายาบ้ามาขายในโรงเรียนอย่างนี้นะคะก็บางทีก็เอายาบ้ามาขายแล้วก็บังคับให้นักเรียน ตอนแรกก็จะเป็นการเสพก่อนนะคะหลังจากเสพแล้วก็จะเป็นการค้านะคะต่อไปเพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อเสพก็จะต้องค้าไปด้วยแล้วก็เสพไปด้วยอย่างนี้นะคะในการข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลการรับร้องเรียนก็จะเป็นในเรื่องของเป็นลับ นิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายกับคนที่ร้องเรียนนะคะก็ ในการดำเนินงานเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะแล้วก็มีตู้เสมารักษ์นะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ที่สมัยนี้เราจะสามารถจะทำกันได้นะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์นะคะเสมารักษ์ที่ ป้องกันยาเสพติดนะคะในการดำเนินงานเราก็อาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะในการเฝ้าระวังในเรื่องของการใช้สารเสพติดแล้วก็การค้าด้วยนะคะต่อไปเป็นการมาตรการด้านการบริหารจัดการนะคะ ในการบริหารจัดการของเรื่องสถานศึกษาสีขาวเนี่ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งสถานศึกษานะคะทั้งผู้บริหารทั้งครูบุคลากรทั้งนักเรียนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุมชนนะคะผู้ปกครองนะคะต้องช่วยกันทั้งหมดนะคะในการดำเนินการเราจะต้องมีการแต่งตั้งกรรมการดำเนินงานนะคะ3คณะนะคะคณะกรรมการอำนวยการคือทีมผู้บริหารนะคะทีมผู้บริหารก็มีท่านรองผู้บริหารหรือหัวหน้าฝ่ายต่างๆนะคะคณะกรรมการดำเนินงานนะคะในส่วนของคณะกรรมการดำเนินงานก็จะเป็นทั้งบางทีทางผู้บริหารไม่มีรองก็ทั้งเป็นรองเป็นผู้บริหารด้วยครูที่ได้รับมอบหมายบางโรงเรียนก็ มี บุคลากรในจำนวนที่จำกัดนะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็คณะที่3นะคะคณะทำงานห้องเรียนสีขาวนะคะซึ่งมีนักเรียนแกนนำที่เราได้นำเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนแกนนำที่เราต้องช่วยกันมีทั้ง4ฝ่าย5ฝ่ายนั่นนะคะก็ต้องช่วยกันเพราะว่าด้วยนักเรียนประถมของเราก็บางโรงเรียนก็มีจำนวนจำกัดนะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะในส่วนนี้เราก็ต้องมีเครือข่ายบุคคลภายนอกด้วยนะคะในการดำเนินงานคืออย่างเช่นรพสต.นะคะ ผู้ปกครองนะคะคณะกรรมการสถานศึกษา สถานีตำรวจเนาะสภ.ที่รับผิดชอบครูแดนะคะที่เราจะต้องไปดำเนินการในการขอความช่วยเหลือและร่วมมือกับ คณะเครือข่ายที่เราจะต้องดำเนินการร่วมด้วยช่วยกันในการเพื่อให้สถานศึกษาสีขาวของเรา ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะคะก็ในส่วนของ